โอ้ยเลื่อนมาแล้ว
มาดูดเลือดกันนะคะ
กินลาบใช่ไหม
แอบไปกินอะไรมาไม่บอกเลย
ซอยจู
ซอยจุเหรอ
วันนี้เราจะมาถ่าย behind the scene นะคะ หรือว่าเบื้องหลังการถ่าย shooting day วัน Halloween ซึ่งบทบาทที่เราได้รับในวันนี้เนี่ย คือเป็นบทที่อัญญาเทเลอร์จอยเล่นนะคะ ในเรื่อง The VVITCH ค่ะ เขาชื่ออะไรนะ
โทมัสซิน
โทมัสซิน จะเรียกแอนตาซินตลอดเลยในหัวมันคือ
แอนตาซินได้
เราอะแอนตาซิน
เราแอนตาซิน
ได้ เราแอนตาซิน
เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ก็คือพี่แปมที่เป็นช่างแต่งหน้าอีมิงนั่นเอ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้ว
ง
โฟกัส
เป็นอีมิงเวอร์ชันอังกฤษ
นี่
เวอร์ชันฝรั่ง
นี่
เออ
จริงๆ ตอนนี้เราก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้แล้วนะคะ อ่ะแต่ที่พูดอยู่ภาษาอะไร ภาษาไทย
อืมพูดไทยยังไม่ค่อยชัดเลย
พูดไทยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าพูดอังกฤษไม่ได้เลย เล่นอะไร เห็นแบบไอ้จุดๆจ้ำๆสีแดงแล้วก็นึกถึงตอนเราแต่งอีมิงเป็นจ้ำๆเนอะ
ใช่มันก็เหมือน
ตอนนั้นเราตั้งใจให้เป็นรอยสิวแบบแห้งๆอะนะ
แล้ว
จนสิวจริงขึ้นอะ
คือสกปรกทั้งผมทั้งหน้า
ใช่สกปรกมากสถานที่
ไม่ใช่แค่หน้านะตัวด้วยตอนนั้นอ่ะ
ตัวสกปรกใช่
ใจด้วย
อุ้ย
ตอนแรกอะที่มาแต่งกับพี่แปมแล้วเหมือนแบบแต่งเป็นอีมิงอะมันต้อง ให้ดูเหมือนแบบไม่ได้แต่งหน้าเนอะให้ไม่ได้ดูแบบสวยมาก
ใช่
มันก็ต้องมีแบบรอยคล้ำใต้ตา
อุ๊ยพูดว่าอะไรนะไม่ให้อะไรนะ
ให้ดูไม่ให้ดูสวยมาก
อ๋อ
เพราะตัวจริงแบบสวยมาก
ลดความสวยเออตัวจริงสวยไป
พี่โต้งก็แบบพูดแล้วพูดอีกว่าสวยอยู่เลยอะ พี่โต้งคือคนแรกนะที่ชมหนูอะ
เอาแล้วคนอื่นไปไหน
ไม่ชมอ๋อเออแล้วยังเล่าไม่จบคือตอนนั้นที่แต่งโทมใช่ไหมมันก็ต้องมีใต้ตาคล้ำๆอะไรเงี้ยช่วงแรกๆพี่แปมก็คือเติมเยอะเลย
โอ้
พอเริ่มถ่ายไปแบบ วันที่3วันที่4พี่แปมบอกว่านี่ล้างไม่เกลี้ยงเหรอ
เปล่ามันโทรมจริง
มันโทมจริงคือใต้ตาดำหมดแล้วอะ
เออได้แต่เศร้าไปหน่อย
เท่าใช่ไหม
เออมาแจ็คหนูเศร้าไปนิดนึง
แต่หนูรู้สึกว่าตาเรายังไม่ค่อยมองขึ้นเท่าไหร่หนูต้องมองขึ้นอีกนิดนึง
มันเขามองขึ้นอีกนึงเออ
อืม
โอเคมา อันนี้เป็น The VVITCH Version 2022 ญดารับบทเป็นเขาชื่ออะไร
อ๋อ
อะไรนะแอนตาซิน
แอนตาซิน
เอออันนี้น้องเอนตาซิน2022ค่ะ
อันนี้คือน้องแอนตาซินนะคะ
ดูดโชว์ไปหนึ่งที โกดไหม
ถ่ายเสร็จไปแล้ว1เซตกำลังจะย้ายไป่เซตที่2
เย
ยาวัวเปิด ไม่ได้
แต่หนูว่าได้อยู่มั้งหมายถึงว่าได้อยู่ในแง่แบบเดี๋ยวค่อยเอา
เฮ้ยมันก็ได้นี่
เดี๋ยวค่อยแต่งสีเอา
ทำไมมันไม่เหมือนยังไงอะ
หมายถึงว่าองศาของแสงคืออันเนี้ยมันจะแบบพี่แอนหมายถึงว่ามันเนี้ยมันแบนแต่เนี้ยคือเรามีมิติมากกว่าเขาเฉยๆได้ไหม
อืมอืม ของ สมัยก่อนมันจะแบนแบนแบบ
สมัยก่อนมันแบนใช่ปะ
แบน
นิ่งๆเหมือนถ่ายแบบถ่ายรูปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอาเวลาชน
อ้าวนี่ทำหน้าธรรมดา
อ๋อจิกเอง
เออเป็นไก่
มันมี attitude เกินไปหน่อยอ่ะ
ไม่ ก็
ใช่ใช่ใช่
มันกำลังร้องเพลงอยู่
อ่ะ
เราพูดถึงสภาพสังคม
อันนี้จริงแล้ว เมื่อกี้ test แสงอันนี้จริงละ
ผู้หญิงสมัยก่อนอะที่เขาได้โดนมาถ่ายรูปคือโดนแบบรูป
โดนบังคับ
แบบมาถ่ายรูปมาปัดประดับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดเลยเฉย
ตอนกลางคืนพี่จะถอดหัวไปแล้วก็เหลือแต่ไส้
ค่ะ อันนี้คือ story ใช่ปะ
Sorry
ภาคไทย
อันนั้นก็สื่อ
เอาเหรอ ผิดเหรอแม่มดเขามีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เลี้ยงดูลูกมดจนเติบใหญ่
ที่ห้าไม่ถึงก็จวน
โอเคประมาณนี้
คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี พี่เป็นแม่มด และพี่ก็เป็นแม่มดจริงๆด้วยแหละ
ยิ้มอะไรกันนะ อย่าใจดีดิ
หรอ
หมายถึงว่ามันจะหลอกไม่เชื่อจริง
พี่เป็นแม่มดเองน้อง
คือเด็กเริ่มตะคอกใส่เราแล้วเราก็ไม่พอใจ
ไอพี่ยาดาบ้าไอพี่ยาดาบ้า
ขอ ขอย่นคิ้วนิดนึงดิ
หนูว่าต้องเปลี่ยนจากเด็กเป็นอีตัวอื่นเพราะว่าหนูเอ็นดูเด็กเกินไป
ๆอ่ะ
เออเออ
แต่หนูต้องพูดไปด้วยแบบพูดจริงอ่ะ
พูดพูดพูด
โอเค ใช่พี่เป็นแม่มดเองแหละ
ไอ้อย่างเงี้ย
โอ้ยเลือดมาแล้ว
มาดูเลือดกันนะคะ
ได้ไหม
ไปกินลาบที่ไหนมา
แอบไปกินอะไรมาไม่บอกเลย
ซอยจู
ซอยจุเหรอ
ลาลาบยาดองหนึ่ง
เนี่ยเราเป็นคนกินเลอะเทอะอ่ะ
เออ
กินในหม้อ
บอกแล้วไม่ต้องอาบน้ำเมื่อเช้าก็ได้
เออจริงเดี๋ยวก็ต้องอาบใหม่เมื่อเช้า
เออ
เออ
คิดอยู่นะอาบน้ำดีปะวะ
อาบหน่อย
อาบหน่อยอะ
อาบหน่อย
อ๋อเกรงใจช่างเดี๋ยวกินจะออก
ใช่ แล้วพี่แปมมาถ้าโยนเล็บอะไรไปให้เขาอะเขาทำเป๊ะเลยนะ
เขาต่อเลย
เขาต่อเล็บเลยอะไรอะ
เอาลองไปก่อนเผื่อถ้าไม่ได้ก็ค่อยตัดออก
เออ
ก็คือ
ไหนขอดูเสื้อผ้าหน้าผมหน่อยนะคะ
ได้เลยอ่ะดู
ค่ะอันนี้เรากลับทำการ
เออ ไปกินอะไรมาคะ
ขาซกเล็ก อะไรอ่ะ โยนอะไรมาให้อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
บิวหล่อเลยอ่ะ
อันเนี้ยจะเป็นฉากที่เหมือนเป็นช่วงพีคของตัวละครเลยแบบ turning point จัดๆเลยว่า ตัวละครตัวเนี้ยมันกำลังจะกลายร่างมาเป็น แม่มดตามชื่อเรื่องอย่างจริงจัง
ย่าบายัน
ไม่ใช่
อืม
The Witch
The Beach
ทำท่าแบบกูกูกูดิ ตากล้องกลัวเอง
ทำหน้าโล่งใจนิดนึงโล่งใจนิด
เหมือนมันคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งอยู่กำลังจะตกลงทำสัญญาซาตานแหละ
Entered line in.
ตอนนี้เราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เป็นลุควัน Halloween ที่แบบ รู้สึกสะใจแล้วก็สนุกมากๆเลย จริงๆแล้วแบบเลือกหลายๆ character มาตอนก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาจบที่ character นี้เพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ท้าทายความสามารถเราบางอย่าง แล้วก็ท้าทายจริงด้วย ก็ต้องขอบคุณพี่แปมช่างหน้าผมนะคะ ช่างหน้าค่ะไม่ใช่ช่างผม <laughs> ขอบคุณพี่แปมช่างผม แล้วก็ขอบคุณพี่โปเต้ไม่ใช่ ขอบคุณพี่แปมช่างหน้า แล้วก็ขอบคุณพี่โปเต้ ช่างผม <laughs> ขอบคุณพี่แปมช่างหน้านะคะ แล้วก็พี่โปเต้ช่างผมนะคะ ที่อุตส่าห์มาทำลุคนี้ให้กับเรานะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม ลุควัน Halloween ของญดาด้วยนะคะ